มาอีกรุ่นหนึ่ง เก้าหกห้า
ครับผม
เมื่อกี้ สองหกห้า ไปแล้ว
ใช่ครับ
นี่รุ่น เก้าหกห้า บ้างอ่ะรุ่นนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างครับกันครับ
ได้ครับก็อันนี้รุ่นพี่อีกตัวหนึ่งที่ออกมาพร้อมกับตัวของ สองหกห้า ครับอย่างแรกเลยภายนอกเหมือนกันคือเป็นหน้าจอ AMOLED Touch Screen ครับผมก็
โอ้โห
สีสันคมชัดสวยงาม
นี่อันนี้ให้เทียบกันดู
อ่า
เรือนอันนี้เรือนกลางเป็น สองหกห้า
ใช่ครับ
เรือนริมซ้ายขวาเป็น เก้าหกห้า ใช่ไหม
อ่าโอเค
ชัดแจ๋วโอ้โหจอมันสว่างมากทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่ครับผม
จุดเด่นของ เก้าหกห้า เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าอย่างแรกก็อย่างที่บอกว่าเป็น AMOLED Touch Screen แล้วก็ตัวของ เก้าหกห้า จะพิเศษตรงที่ตัวของกรอบนาฬิกาตัวเรือนจะเป็นไทเทเนียมครับผมก็ให้มันทนทานมากขึ้นครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ทำแบบกิจกรรมหนักๆเนี่ยมันก็จะมีความทนทานมากขึ้นเพราะว่าตัวกรอบเป็นไทเทเนียม
อืม อ่า ไอ้กรอบไทเทเนียมก็เหมือนของพี่เลย
ใช่ครับก็จะเหมือนตัวรุ่นท็อปๆอย่างตัวของ
ใช่ไหม
Fenix หรือ Epic ใช่ครับเป็นวัสดุเดียวกันอ่าแต่ก็
อ๋อโอเค อืม
จะบางแล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าอืมคล่องตัวมากกว่า
อืม เพราะจริงๆถ้าเกิดใครที่เล่นไตรกีฬาเนี่ยไม่อยากได้นาฬิกาหนักๆหรือบางคนที่วิ่งแบบก็ไม่อยากได้นาฬิกาหนักๆเหมือนกัน
อืม อ่าใช่ครับ ใช่ครับอืม
นะก็อาจจะใช้พวกรุ่นนี้แทนก็ได้
ก็อาจจะลดมาเป็นตัวของ FORERUNNER ใช่ครับ
อ่ามีจุดเด่นอะไรพิเศษนอกจากหน้าจอที่แบบสว่างชัดขนาดนี้แล้วบ้าง
อ่า โอเคในภายในครับฟีเจอร์ที่อย่างที่บอกว่ามีใส่เข้ามาอยู่แล้วทั้งตัวของ running power running dynamic แล้วก็ตัวนี้มันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ real time stamina อ่ามันจะเป็นตัวที่บอกพลังงานของเราเวลาที่เราวิ่งหรือปั่นจักรยานเหมือนเป็นเกจพลังงานเราเวลาเราเล่นเกมอย่างเงี้ยเราเราก็จะรู้ว่าเอ้ยร่างกายเราเนี่ยสมมุติว่าตอนเนี้ยเราวิ่งมาครึ่งทางแต่พลังงานเหลือไม่ถึง
อืม เออเออเออ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะต้องมีการผ่อนลงเพื่อให้เราสามารถจบโดยที่พลังงานยังเหลืออยู่หรือว่าพลังงานหมดพอดีอ่าก็จะมีตัวหนึ่งที่ทำให้เราซ้อมหรือแข่งเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม
อื ม อืม อืมเราจะได้ประเมินตัวเองถูก
อ่า ถูกต้องจะได้ประเมินตัวเองถูก
คือบางบางทีคิดว่าเฮ้ยไหวไหวไหว
อ่ะยังไหวใจไหวแต่ว่าร่างกายหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนาฬิกาก็จะเก็บข้อมูลของเราแล้วก็ประเมินให้เราครับผม
เออ อ่า ดีมากนะครับ
แล้วก็อีกตัวที่สำคัญมากๆสำหรับรุ่นนี้ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบวิ่ง Cityrun หรือชอบวิ่ง trail ก็คือมันมี Full Color Map ครับผม
Full Color Map
ใช่ก็คือเป็นแผนที่สีครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยเป็นแผนที่สีแบบละเอียดเลยครับสามารถซูมเข้ามาได้ถึงแบบว่าเส้นถนนหรือว่าร้านค้าต่างๆในบริเวณนั้นเลย
ไหนมา อ๋อ
อ่าอันนี้สำหรับคนที่วิ่ง Cityrun หรือว่าคนที่วิ่ง trail เนี่ยก็จะสามารถใช้งานในการที่แบบว่าเออดูเส้นทางให้เราสามารถดูได้ถูกต้องมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นชื่อถนนว่าตรงนี้เลยครับผม
ไหนไหน ว้าว สวยสวยมาก
อ่า ก็จะคล่องตัวขึ้นนะครับเหมาะ
อืมโอ้ดีจังเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะมากกว่าตัวของ สองหกห้า อย่างการใช้งานทั่วไปเนี่ยใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ สาม สัปดาห์เลยครับผมแล้วก็ในโหมดออกกำลังกายเนี่ยก็อยู่ที่สูงสุดประมาณ
อืม
สามสิบ ชั่วโมงอ่าอันนี้ก็เลยทำให้สามารถออกกำลังกายได้หลากหลายมากขึ้น
อืม ถ้าเล่นวิ่ง trail ก็วิ่งระยะไกลได้
วิ่ง trail ก็วิ่งไปได้ถึงแบบใช่สามสิบชั่วโมงอาจจะร้อยโลได้เลยไปถึงร้อยโลเลยหรือว่าไตรกีฬาไอรอนแมนเนี่ยก็สบายใจได้เลยว่าว่าอยู่ครบจนจบ
สามสิบชั่วโมง ได้ร้อยโลได้เลยถ้า อืม เพราะไตรกีฬาก็จะไตรกีฬาก็จะประมาณไม่เกินยี่สิบ
ถ้าเราเราทัน ใช่ครับ ก็จะอยู่ที่สิบหกชั่วโมง
ไม่เกินยี่สิบชั่วโมง
สิบแปด ชั่วโมง แล้วแต่สนามอ่าแล้วก็การวิ่งทั่วไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าสบาย
อืม
เพราะว่าสามสิบชั่วโมงไม่ว่าจะมาราธอนหรืออะไรเงี้ยมันจบทันอยู่แล้ว
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
ครับผมอืม
ถ้ารุ่นนี้แนะนำหน่อยเหมาะกับใครเก้าหกห้า
อ่ารุ่นนี้ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าพอมันมีเรื่องของแผนที่มีเรื่องของแบตเตอรี่ที่อึดขึ้น ก็เริ่มต้นคือนักวิ่งเนี่ยก็อาจจะได้ตั้งแต่แบบเริ่มต้นจนเป็นสาย
ครับ
performance นักกีฬาได้เลย แล้วก็กลุ่มวิ่ง
อืม
trail ที่ชอบนาฬิกาที่เบาลงหน่อย
อืมฮึ
ก็อาจจะจับมาเป็นตัวนี้แล้วก็วิ่ง
อ่า
trail ได้ถ้าวิ่งเร็วหน่อยก็ได้ถึงร้อยกิโลเลยนะครับ
อืมอืม
สบายๆแล้วก็สุดท้ายก็คือกลุ่มไตรกีฬาเหมือนกัน ก็คือคนที่เล่นไตรกีฬาก็ใช้เรือนนี้จบเลยคือตั้งแต่เริ่มต้นระยะ sprint ไปจนถึงไอรอนแมนได้เลยครับผมหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือใครที่แบบยังใช้งานตัวของรุ่นเก่าๆอย่าง
อืม
เก้าสามห้า เก้าสี่ห้า ก็ ถึงเวลาที่จะขยับมาเป็นตัวของเก้าหกห้าแล้วถูกต้องครับก็
ได้เวลาเปลี่ยนแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนแล้ว
จะมีความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเยอะขึ้นเยอะเลยครับผม
โอเคนะครับสรุปอีกทีราคาเท่าไหร่เรือนนี้เก้าหกห้า
ตัวเก้าหกห้า เนี่ยจะมาด้วยกัน สาม สีมีไซส์เดียวนะครับสีเหลืองสีดำแล้วก็สีขาวก็มาที่ราคา
โอเค
สองหนึ่งสามเก้าศูนย์ ครับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบอ่าโอเค
ถูกต้องครับจัดไปเต็มๆกับตัวรุ่นนี้เลยครับผม
มาจัดกันได้นะครับที่ Garmin Shop by จี ไอ เอส ที่นี่สยามสแควร์วันแล้วมีที่ไหนอีกครับ
ครับผม อ่าที่มีที่อ่าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ครับแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์ครับผม
อืมโอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับบัตรเครดิต เค ที ซี ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนด้วยแล้วก็รับกระเป๋าสวยๆใบนี้กลับบ้านไป
อืม
นะครับขอบคุณน้องกันมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวปีหน้ารุ่นใหม่ออกจะมาหาอีก
ขอบคุณเช่นกันครับ มาอีก <laughs> ได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย